ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมนะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ วันนี้นะครับผมมานำเสนอนะครับเป็นทางเลือกให้ลูกค้า ได้ เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับวันนี้เสนอเป็นตัวคูโบต้า L สามสิบศูนย์แปดนะครับหรือว่าสามศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถไล่นะครับสภาพสวยนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิก ดีมากนะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับราคาถ้าผมขายตามสภาพนะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับตัวนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับมีชุดใบมีดด้านหน้า แล้วก็มีผานพวนห้าใบนะครับยี่สิบสองนิ้วของตาช้างคู่ตัวนะครับ เป็นสามสิบศูนย์แปดนะครับตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ อ่าผมเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้หนึ่งคู่นะครับ อ่าเรามาคุยกันก่อนนะครับราคา ถ้าตามสภาพนะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับถ้าปรับสภาพ อ่า สองแสนหกหมื่น นะครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตามสภาพครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับลูกค้ามาดูนะครับ อ่าดูตามสภาพนะครับตอนนี้ดูสภาพก่อน นะครับเป็นรถอ่าเป็นรถไล่นะครับลูกค้าไม่ได้ลงนานะครับเป็นรถไล่ ครับตัวนี้นะครับอาจจะมียางหน้าครับที่เริ่มหมดแล้วนะครับชุดใบมีดด้านหน้าก็ดีไม่มีหักไม่มีดามสีเดิมนะครับตัวรถสีเดิมนะครับอ่าลูกค้าได้เปลี่ยนยาง อ่าเป็นเป็นเดิมทีเป็นยาง สิบสองจุดสี่ ขอบยี่สิบสี่นะครับลูกค้าได้เปลี่ยนยางเป็นอ่าโทษทีนะครับเดิมทีเป็น สิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบสี่นะครับ อ่าลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นอ่า สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่นะครับหรือว่าเป็นยางเท่ากับสามสิบหกเลยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าผมเทียบเท่ากับรถสามสิบหกเลยนะครับตัวนี้ยางก็เท่ากัน นะครับอาอาจจะมีนะครับที่แตกต่างจากสามสิบหกคืออ่าหนึ่งคือ ซีซีกระบอกสูบนะครับสามสิบศูนย์แปดนะครับจะใช้ตัวเกียร์ตัวเดียวกับสามสิบหกนะครับท่อนท้ายเหมือนกันนะครับผิดกันแค่เพลาเบรก นิดเดียวท่อนท้ายนะครับเหมือนสามสิบหกเลยนะครับส่วน ส่วนตัวเครื่องนะครับอ่าจะเป็นอ่า อ่าแหวนนะครับจะน้อยกว่าพวกสามสิบหกนะครับอ่าความกว้างของกระบอกสูบนะครับลูกสูบนะครับจะน้อยกว่า ซีซีน้อยกว่านะครับส่วนชุดคานหน้าของสามสิบหกเลยนะครับส่วนบอดี้ทั้งหมดสามสิบหกหมดนะครับอ่าใช้ก็ได้สามสิบหกหมดเลยนะครับนี่ว่าจะเป็นอ่าอ่าฝา ฝากระโปรงครับตรงนี้มาสามสิบหกหมดเลยนะครับ เหมือนสามสิบหกหมดทุกอย่างนะครับเหมือนทุกอย่างเลยนะครับผิดที่ผมบอกอย่างเดียว นะครับสองแสนห้ามีผ่านห้าสวยๆให้อีกหนึ่งหนึ่งพวงนะครับ อ่ารั่วซึม สองแสนห้าผมเช็ครั่วซึมให้นะครับทุกจุดนะครับเช็คให้นะครับ อ่าเช็คเช็คให้นะครับพร้อมใช้งานนะครับเช็คให้ นะฮะนี่ครับสภาพโดยรวมนะครับสีอ่าสีดุมดุมมันนะครับไม่ใช่ล้อนะครับในดุมขาวๆเดี๋ยวผมจะพ่นให้ นะครับน็อตผมจะกัดสีออกให้นะครับยางหลังยังดียางหน้าเริ่มหมดนะครับตามนี้เลยสภาพตามนี้นะครับอ่าชุดใบมีดด้านหน้าสวยนะครับเป็นรถได้นี่ฮะ ปากใบมีดนะครับนี่ นะครับนะใคร สนใจเอาไปเข้าสวนนะครับตัวนี้เหมาะกับสวนมากนะครับ เอาไปเข้าสวนก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับก็ เป็นกันเองครับลูกค้ายังไงก็โทรมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับรั่วซึม เดี๋ยวมาไล่ดูไล่ดูกันก่อนนะครับ ผมเพิ่งได้รถมายังไม่ได้ล้างเดี๋ยวถ่ายคลิปดูก่อน นะครับท่านใดสนใจพร้อมจบนะครับโทรมาหาเราก่อนได้นะครับ เดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่หน้าเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ สลักตัวนี้ยังไม่หลวมมากนะครับใช้ยางได้อยู่นะครับ ยางหมดนะครับ ล้อกระทะประมาณนี้นะครับ ล้อกระทะสีเดิมนะครับแต่ว่าลูกค้าทาเอาสีสีแดงทามานิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็อ่าตัวนี้ก็ยังดีไม่ไม่บุบนะครับติ๊กเกอร์เขาคาดมาเป็นของสามสิบหกนะครับตอนนี้แกะออกแต่ผมแกะออกให้นะครับ แกะออกให้นะครับอ่าส่วนหลังคานะครับ การสภาพถ้าผมขายสภาพสองห้าผมจะไปแบบนี้ นะครับมีแตกนะครับมีแตกตรงนู้นนะครับเล็กน้อยนะครับ หูจับนะครับมีแตกนี่ ถ้าผมปรับสภาพผมเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับสองพันอ่าสองพันแปดนะครับ อ่าหุ้มเบาะ ผมหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับถ้าขายสองแสนหกผมหุ้มเบาะให้ปรับสภาพนะครับ ถ้าปรับสภาพนะครับลูกค้าอ่าตั้งแต่ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เบาะนะครับฝั่งโน้นนะครับตอนนี้ผมทำสีให้ใหม่หมดนะครับ อ่านี่ฮะตรงนี้ทำสีให้ใหม่ปรับล้างรื้อรื้อทับพักหลังเลยนะครับ รื้อพักหลังอ่าล้างเช็ดเช็คทุกอย่างนะครับเปลี่ยนราคาให้นะครับเปลี่ยนอ่า อ่ายางหน้าให้หนึ่งคู่นะครับสองแสนหกนะครับเปลี่ยนตะแกรงหน้าให้นะครับใส่ ไอตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ให้นะครับขัดสีเงาวับนะครับตอนนี้สติ๊กเกอร์ ใหม่หมดนะครับสองแสนหกนะครับสติ๊กเกอร์ใหม่นะครับตัวนี้ใหม่นะครับอ่าตัวนี้ทำสีใหม่หมด อ่าแล้วก็ ไฟสปอตไลท์ใหม่นะครับไฟหลังนี่ใหม่ นะครับสปอตไลท์ไม่มีมานะครับผมเช็คให้ใหม่เดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่นะครับ อ่าส่วนรั่วซึมไม่รั่วนะครับข้างหลังไม่รั่วนะครับแผ่นยกไม่ดีตัวนี้เป็นรอยอ่าหยอดหยอดน้ำมันนะครับไม่ใช่รอยซึม นะครับอ่าสีล้อสองข้างไม่รั่วนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวตัวนี้ก็ปรับได้ดีนะครับ ปรับดีนะครับตัวนี้ปรับได้นะครับ นี่ผมเปลี่ยนตัวนี้ให้ทำสีชุดพักหลังให้นะครับสีก้านล่มเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ ครับในราคาปรับสภาพนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่าเป็นรถไร่นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่มีผุนะครับนี่ ไม่มีผุเลยนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดนะครับลูกค้าดู นะนี่ท่อนคลัตช์นะครับเดิมๆนะครับรถไม่เคยเปิดเลยนะครับ เนี่ยเดิมๆตอนนี้มีน้ำมันรั่วซึมอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ไอตัวบิดบิดเกลียวปรับผ่านนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับถ้าผมทำให้นะครับ ยังไงก็ ไล่ดูเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับมันรั่วแล้วผมทำให้พอผมต้องถอดออกหมดนะครับตัวนี้ เราจะถอดออกเหมือนตัวนี้เลยนะครับนี่ ตัวนี้เลยนะครับรถผมจะถอดทุกคันลูกค้ารับได้ ก็ได้นะครับลูกค้าบอกโอ้ผมถอดเยอะจัด รับไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเอาไปนะครับเพราะว่าทุกคันผมจะจะเน้นอย่างนี้นะครับถ้าผมปรับสภาพถ้าผมขายตามสภาพผมจะไม่ถอดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมปรับสภาพนะครับตัวนี้ รถคันเมื่อสักครู่ผมก็จะถอดแบบนี้แหละครับลูกค้าถอดแบบนี้แหละ แล้วก็ไล่เช็คทุกอย่างแล้วก็ไล่ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้รถก็รอคิวทำอยู่หลายคันนะครับลูกค้าเพราะว่า ลูกน้องก็ ทำไม่ทันกันนะครับวันนี้นะครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ชั่วโมงนะครับชั่วโมงแท้ๆเลยนะครับแท้ๆเลยนะครับ รับให้ได้นะครับชั่วโมงดีนะครับสามพันสี่ รถน่าจะเป็นปีห้าสามห้าสี่นะครับ นะครับอ่าน็อตตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับถ่ายให้ดูก่อนสติ๊กเกอร์ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับในราคาปรับสภาพนะครับ นะครับอ่าแล้วก็กระจก กระจกตัวนี้ไม่มีมานะครับ เดี๋ยวถ้าปรับสภาพเดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่นะครับดูเครื่องกันครับดูเครื่องกันนะครับคราวหน้า อ่าไม่มีรั่วซึมนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนในซีลเดือหมูให้เดือหมูซึมนะครับเดี๋ยวผมดูเช็คเฟืองในหมูให้ นะครับยังไงผมรู้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ปรับสภาพมีประกันนะครับ ถ้าตามสภาพ ไม่มีประกันนะครับ อ๋อนะครับนี่ คนเกาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับฝุ่นเกาะเลยนะครับ อ่ายังไม่ได้ล้างนะครับลูกค้าดูง่ายนะครับผมก็ดูง่ายนะครับทุกอย่างรถผมจะเช็คเช็คก่อนล้างเสมอทุกคันนะครับ ดูเลยนะครับซีลหน้าเครื่องยังไม่รั่วนะครับส่วนใหญ่ผมจะรู้เลยครับว่าจุดไหนรั่วบ้างเพราะว่า รถทุกคันผมจะต้องเช็คก่อนนะครับก่อนล้างก่อนทำนะครับ ดูเครื่องนะครับสีเดิมๆให้สวยเลยนะครับเทาๆเลยนะครับเนี่ย รถร้านผมจะไม่พ่นเคลือบเงานะครับผมจะใช้สีเดิมโรงงานล้างเอานะครับ อ่า เนี่ยสีเทาๆเดิมๆเลยนะครับเครื่องไม่เคยเปิดเลยครับดูน็อตฝาสูบนะครับ เนี่ยเครื่องไม่เคยเปิดเลยนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีเยิ้มนะครับ มีรั่วซึมอยู่ฝั่งโน้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับ อ่านะครับนี่ ตรงนี้นะครับอ่าเดิมๆหมดเลยนะครับตัวนี้เดิมหมดเลยครับน็อตแต่พอฉีดยังไม่ได้ขันนะครับนี่ ท่อไอดีก็ยังไม่ได้เปิดนะครับฝา ฝาสูบก็ยังไม่ได้เปิดนะครับดูง่ายนะครับลูกค้าดูดู mark ดูอะไรดูง่ายนะครับมี mark มันนะครับ อ่าคูโบต้าจะประกอบเสร็จก่อนแล้วก็พ่นสีทับหัวน็อตนะครับลูกค้า อ่าพ่นสีทับหัวน็อตถ้าใช้ประแจขันนะครับสีจะถลอกนะครับหัวน็อตจะถลอกแสดงว่า จะรู้เลยครับว่าตรงไหนเปิดหรือไม่นะครับ ตัวนี้มีอยู่เรื่อยรั่วอยู่ตรงนี้จุดเดียวนะครับเป็นตัว อ่าเป็นลูกยางโอลิงนะครับ จุดเดียวนะครับ เป็นโอลิงที่วัดรอบใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นทุกคัน นะครับซึ่งซึ่งผมจะต้องเปลี่ยนทุกคัน เพราะว่ามันจะรู้เลยครับว่ารถรุ่นนี้มาตัวไหนจะเป็นบ้างนะครับก็ ประสบการณ์ผ่านมาก็หลายปีมากนะครับ ครับแล้วก็จะผมเปลี่ยนในสายพานพัดลมหน้าเครื่องให้นะครับ หม้อแบตดีนะครับพวงพวงมาลัยเบานะครับสองเพลาผมดูเช็คให้หมดนะครับ อ่านะครับยังไงก็ โทรมาสอบถามกันนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูผานครับ อ่านะครับผานเป็นพวงนี้นะครับเป็นใบยี่สิบสองของตาช้างนะครับ ดี เอช สองสองห้า สี่ นะครับเป็นตรงรุ่นเลยนะครับของสามสิบศูนย์แปดนะครับตัวนี้ ใบเต็มๆนะครับไม่มีเชื่อมมีดาม ที่โครงนะครับก็จะมีใบแทะตัวกลางนะครับที่มันหายไปแต่ลูกค้าเดิมทำอันนี้มาให้แต่ผมจะอ่าเชื่อมตัวนี้ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับ ส่วนผานลูกโม่ปืนอะไรดีหมดนะครับตัวนี้นะครับหรือว่าลูกค้านะครับจะเอาตัวตัดหญ้าก็ได้นะครับ อ่าเพิ่มเป็นตัวตัดหญ้าก็ได้นะครับราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับตัวนี้รถทำสวนนะครับเหมาะกับการตัดหญ้านะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ตัดหญ้าหรือว่าจะเอาเป็นโรตารี่ยังไงก็โทรมาคุยกันครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปด กับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ